คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เงินน้อยใช้น้อยอย่างประหยัด เงินหนาถ้าอยากสนุกก็เข้ามา ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ด้วยความหวังดีจากเซียนนอเกาะตะข่าย
สวัสดีครับ วันนี้ผมมีงบอยู่300เท่าไหร่เดี๋ยวดูก่อนนะครับ อันนี้มองไม่เห็นเรามากดตรงนี้310 บาทครับ ผมมาใน LSM แล้วก็เข้ามาใน King Master นะ King Maker ไปดูไฮโลกันเลยครับ โหลดนิดนึงรอ แล้วก็เข้ามา ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นขั้นต่ำ10 บาท ห้องสนุกแบบสบายห้องที่2นี่เป็นมิตร ขั้นต่ำ20นะครับ แล้วก็มีเกมใหญ่ขั้นต่ำ100โคตรเซียนเซียนโคตรนะเนี่ยขั้นต่ำ200ก็ดูตามหน้าจอนี้เลยนะครับแต่ผมเองขอขั้นต่ำครับ ตาแรก เปิดคือ
1 1
โอ้ยต่ำ
5
อัตราการแทงนะครับ5ต่อนะครับโต๊ดตัวโต๊ดนะเนี่ย 4.2 ตรงนี้ก็โต๊ดนะเนี่ยตรงนี้โต๊ด 2 3 ผมจะลงอ่ะ อ้าว รอตรงนี้นะครับรอเวลาแป๊บหนึ่ง อ่ะ มาแล้ว10 บาทครับ2 3ใช่ไหมผมแทงต่ำด้วย20 30อ่ะ เอา30ไม่ได้เหรอ30สิครับ ออกมาเปิดปุ๊บ5โอ้โหสูงปี๊ดครับ
3 5
มี3ตัวเดียว
6
ไม่เป็นไรครับนี่ยอดเงินอยู่ตรงนี้นะครับ3 5 6 5 5ติด5เกือบทุกตานะผมขอ5ต่ำโอ้โหรอโทษทีครับ เอามา5ต่ำต่ำ5 50 5อะไรดี53อยู่ไหนอ่ะนี่ 53อีก50ครับไป2 3 5เปิดมา นั่นมี3 5ไหม นี
3
่
5 6
แต่สูงอ่ะ นี่ยอดผมมาแล้วนะครับ470มีเหมือนกันมีเหมือนกันแทงอะไรดีทีนี้ สูงอีกแล้วใช่ไหมต่ำผมขอต่ำอีกที ติด5กับทุกตานะครับเนี่ย5ต่ำ20ต่ำ30พอ นี่ ไปเปิด4ว่าต่ำไหม
3
5 3โอ้โห5 3 อีกแล้วอ่ะ
4 5
3 4 5สูง สูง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  ไม่ต่ำเลยเนาะ ต่ำเอียวเอาขอโทษทีครับ ต่ำเอียว30 50แทงต่ำ50เปิดมา มีเอียวไหม โอ้โหเอียวเอียวเอียวโอ้โหตองสอง
2 2 2
บ้าเปล่า แต่ผมยังได้นะผมยังติดต่ำไว้อยู่ อะไร ทำไม2 2 2ขออีกที ลงครับต่ำ30ต่ำ3ต่ำเอี่ยว ต่ำอะไรดี ต่ำ2 20ต่ำ4 20ต่ำ3อยู่ไหนอะหาไม่เจอ อ่ะไปเดี๋ยวค่อยดูกัน โอ้โหเปิด6มาแล้ว
4
4 6ยอม
4 6
ต่ำ5ต่ำ2ต่ำ4สูง3โอเค อันนี้ผมจะลง สูงเหรอ อ่ะสูง6สูง ลงสูง50อ้าวเข้ามา สูง50 6สูง30อ่ะ ดูตามสเกลสิสูงไฮโลต่ำสูงต่ำสูงสูงสูงต่ำอ้าว3โผล่อ้าวโถ
1 1 3 3
ต้องรอเวลาตรงนี้นิดนึงนะครับ ผมโมโหแล้วเนี่ย6สูง100 5สูง100 5 6โอเค เอาเดี๋ยวที่บาทให้ผมแทงแล้วอ่ะ โอเคนะครับ กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คนด้วยนะครับนี่เรียบร้อยครับ
3 5 6
เรียบร้อยนะครับ กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนิดนึงนะครับ ยอดผมมาแล้ว960โอเคผมได้ไปต่อนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับเป็นกำลังใจให้กันนิดนึงนะครับ สวัสดีครับ